จดทะเบียนสมรสมีข้อดีหลายประการ
ค่ะ
ของเงินทอง
ค่ะ
ทรัพย์สินที่หามาได้เด้อบาดทีนี้
ค่ะ
พี่กุ้งครับผมทรัพย์สินที่หามาได้ในระหว่างที่เป็นสามีภรรยากันเนี่ยทรัพย์สินที่หามาได้เงินเดือนนี่ครับผมเงินเดือนเฮามีอยู่ทุกมื้อนี่ครับพี่กุ้ง
ค่ะ ค่ะ
เงินเดือนที่เฮามีอยู่นะครับ เป็นสินสมรสหรือไม่
เออ อยากถามคือกันเด้นี่ เป็นบ่คะ
ฟังดีๆนะครับ
ค่ะ
คันตามที่เฮาเว้ากัน เงินผัว
ค่ะ
คือเงินเมีย
แม่น
เงินเมียคือเงินเมีย
ถูกต้อง อันนี้หมายถึงว่ามันเป็นคำเว้าที่อยู่ในกระแสสังคม
ครับผม
ค่ะ
แต่ความเป็นจริงบ่แม่นครับ
จังได๋คะทางกฎหมาย
เงินเดือนเนี่ยเป็นสินสมรสเด้
เป็นสินสมรส
แม่นครับ
อู้ อยากตบมือให้กฎหมายข้อนี้
เงินเดือนนี่ครับผมเป็นสินสมรสผัวเฮ็ดยะการยะงานมาครับผมก็ต้องเอามาแบ่งเมียใช้
ค่ะ ค่ะ
เมียยะการยะงานมาก็ต้องเอามาแบ่งผัวใช้คือกัน
เอาแม่นซะบ่คะ
แม่นครับผม เรื่องจริงเป็นจั่งซั้น
ผู้หญิงนี่
ก็ยังว่าคู่ชีวิต
เป็น